สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาชม การให้อาหารเสือโคร่งนะครับ ครับ ทีมงานพี่เจ้าหน้าที่นะครับ กำลังเตรียม นี่มาตั้งหลักรอเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวขยายก่อน นี่ เตรียมตัวเลยมันรู้เวลา
เช็คเช็ค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรโคราชของเรานะครับ
อุ้ยอยากตัว
สำหรับวันนี้นะครับรอบการขึ้นท้องนะครับในรอบสุดท้ายนะครับในช่วงบ่ายก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับส่วนแสดงแรกนะครับที่เราจะ
ไป
ให้อาหารนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับก็เป็นแสดงของเสือโคร่งนะครับสายพันธุ์อินโดไชนีสนะครับหรือว่าอินโดจีนนั่นเอง
เห็นไหมครับ
ส่วนแสดงนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับเป็นเพศผู้กับเพศเมียนะครับซึ่งเป็นเสือที่เกิดภายในสวนสัตว์ของเรานี่เองนะครับ
เห็นไหม ตัวหนึ่งมันนอนอยู่ตรงนู
อายุก็ประมาณ 11 ปี
้น
มันอยากเล่นน้ำ
นะครับห้ามปีนนะครับห้ามปีน ในธรรมชาตินะครับเสือโคร่งจะกินอาหาร เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เช่นหมูป่าเก้งกวางนะครับหรือว่า วัวนะครับวัวแดงนะครับในธรรมชาติ
จะลงน้ำไหมน่ะ
เฮ้ยมันลุกแล้วมันลุกขึ้นมาแล้ว
นี้เรามาดูวิธีการล่าเหยื่อของพวกเขานะครับ ตั้งแต่วิธีการเดินย่องเข้าหาเหยื่อโดยที่ ไม่มีเสียงนะครับ มีเสียงน้อยที่สุดนะเพราะว่าเสือสามารถที่จะ
ย่อง แล้ว
ตกน้ำ
หดซ่อนนะครับเอาเล็บนะครับเก็บไว้ด้านในได้ การหดซ่อนเล็บก็มีประโยชน์ในเรื่องของการ รักษาความแหลมคมนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในยามที่จำเป็นเช่นในการล่าเหยื่อนะครับ
ย่องมาแล้วย่องมาแล้ว
แล้วก็จะนำเล็บของเขาออกมานั่นเอง
จะตกไหมนะ
เดี๋ยวด้านหน้านะครับถอยหลังนิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะมีน้ำกระเด็นได้นะครับ
มันจะกระโดดลงน้ำต
ตกไหมันะ
วเองถอยหลังมาเดี๋ยว โอ้
แล้วก็เสือโคร่งครับมีเสียงดังอย่างนี้ได้ก็เนื่องจากว่า
ตก เดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่นะ
มีเส้นเสียงหรือว่ากระดูกลิ้นนะครับ ทำให้สั่นสะเทือนแล้วก็สามารถกระเบงเสียงออกมาได้นะครับ
ตูมโอ้ โหตกน้ำไปแล้วครับ
ตกน้ำไปแล้ว มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันหนาว
ชื่นใจชื่นใจ
ดูตัวต่อไปครับตัวนี้ อันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นว่าการกินอาหารของเสือนั้นนะครับเขาจะกินมาจากทางด้านข้างเพราะว่า
ตัวนั้นมาอีกแล้วตัวอีกตัวหนึ่ง
กินแล้ว
ปากของเขานะครับหรือว่ากรรไกรขากรรไกร
กินแล้ว
ไม่สามารถที่จะเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้นะครับการกินเนื้อก็จะกินจาก ด้านซ้ายนะครับหรือว่าถ้าเป็นชิ้นใหญ่ถ้าเป็นชิ้นเล็กก็สามารถกินจากข้างหน้าได้นะครับชิ้นใหญ่ก็จะกินจากด้านข้างนะครับ
ทะเลชอบไหม
เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับในส่วนแสดงของเสือดำเสือดาวนะครับทางด้านนู้นเลยนะครับ
ทะเลไปดูอีกไหม ทะเลครับ ทะเล
ที่มันกระโดดน้ำเลย
ไหน เหรอไหนมันเป็นยังไงมั่ง
มันเป็นไง
มันเป็นยังไงมันกระโดดโอ้กระโดดน้ำตุ้มเลยใช่ไหม
ขู่ไหมมันขู่ยังไง
ไปดูอีกตัวหนึ่ง
มันขู่ยังไง มันขู่ยังไงเสือ
มันขู่มันทำเสียงขู่เลยใช่ไหม โอ้น่ากลัวจังเลย
เมื่อคืนยังแนวเลย
คลิปนี้ลาไปก่อนเร็ว เร็วบอกคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่ง บ๊ายบายแล้ว
บาย
คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ